หลายคนมองแต่ข้างนอกใช่ไหมคะเขาเห็นคนรอบข้างว่าโอ้สำเร็จสวยครอบครัวดีแฟนน่ารักแล้วเขาเห็นว่าคนอื่นมีทั้งหมดนี้แล้วเขาคิดว่าเออแต่ตัวเราเองคนเล็กน้อยคนหนึ่งเออเราจะไม่ได้แล้วมั้งมันไม่มีอะไรเหลือให้เราเราต้องเข้าใจว่าจริงๆในโลกนี้มันไม่ไม่ใช่มีเค้กแค่ก้อนเดียวเราก็ต้องแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆๆๆทุกคนจะได้ทีละนิดทีละหน่อยนะคะแล้วพอเราเห็นคนอื่นได้เยอะเราก็กลัวว่าเราไม่ได้เลยอันนี้ เป็นความคิดที่ผิดมากนะคะเพราะจริงๆแล้วในโลกนี้ เป็นโลกแห่งความเหลือเฟือนะคะมีเยอะมากมีมีความมั่งคั่งพอสำหรับทุกคนทุกคนสามารถมีทุกอย่างที่เขาอยากได้ แต่ว่าเราต้องเชื่อเราต้องเชื่อว่าตัวเราเอง เป็นคนที่มีค่าเราต้องเชื่อว่าตัวเราเองเกิดมาบนโลกนี้เป็นคนสำคัญ เราไม่ต้องมองว่าคนอื่นได้แล้วเราคิดว่าเราจะไม่ได้อันนี้เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะคะพอคนอื่นได้แล้วจริงๆเราควรจะแฮปปี้มากกับเขาเราควรจะบอกว่าโอ้ ดีจังดีใจมากที่คนนี้ได้ได้ทุกอย่างที่เขาต้องการและฉัน จะได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการเหมือนกันเราต้องเชื่ออย่างนี้นะคะเพราะอันนี้คือธรรมชาติของโลกไม่ใช่ว่ามันพอคนอื่นได้เราจะไม่ได้มันไม่ใช่เป็นโลกแบบนี้ถ้าเราเชื่ออย่างนี้เราจะอยู่ในความมืดเราจะอยู่ในความอิจฉาเราจะอยู่ใน vibration ที่คุณบัณฑิตชอบพูดถึงเราจะอยู่ในสภาพ vibration ที่ไม่ถูกต้องแต่ถ้าเราเห็นคนอื่นได้แล้วเราแฮปปี้กับเขาเราดีใจที่เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการและเราเชื่อว่าโอ้ฉันจะได้มั่งฉันจะได้ด้วยนะคะ ถ้าเราเชื่ออย่างนี้แน่นอนเราจะมีความสามารถที่จะดึงสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเราต้องเชื่อว่าตัวเราเองเกิดมาบนโลกนี้เป็นคนสำคัญเป็นคนที่มีความน่ารักเป็นคนที่มีอะไร สามารถให้กับโลกได้นะคะ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน Youtube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็จด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ